สวัสดีครับ พี่วินเทอร์ศึกษาศาสตร์ปีสองครับ
พี่แบงค์นิติศาสตร์ปีสองค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเรานะครับก็จะพาทุกคนมารีวิวหอพักชายที่
ชาย
สิบหกนั่นเอง
สิบหก
ซึ่งวันนี้นะครับเรานะครับก็จะพาทุกคนนะครับไปดูห้องพักของเราทั้งแบบสองคนและก็แบบสามคน
อ่า สามคน
ห้องน้ำ
ใช่ว่าแบบมีลักษณะเป็นยังไง มีโถส้วมแบบไหนน้องๆจะอยู่ได้ไหม
แล้วก็ไปดูหน่วยบริการ หน่วยบริการที่หกนั่นเอง
ใช
ก็จะบริการทั้งหอพักที่
่
สิบหก ที่ สิบห้า หอพักที่ สิบสอง แล้วก็หอพักที่ สิบเจ็ด นั่นเอง
ความเป็นอยู่ของคนในหอเราว่าแบบอยู่กันยังไงรักกันไหม
ใช่
ความสัมพันธ์ภายในหอเป็นยังไงกันวันนี้เราก็จะให้กันเห็นแบบทุกอย่างเลย
ใช่ แล้วเราก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมของหอที่ผ่านมาด้วยว่ามีอะไรบ้างอ่ะอย่างเช่นอะไรบ้างคะพี่แบงค์
อ่า อย่างที่พี่แบงค์ได้เคยทำกิจกรรมมานะคะ ก็จะมีกิจกรรมรับน้องเข้าหอใหม่ปฐมนิเทศน้องใหม่ ประชุมหอ แล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะ ที่จะให้รุ่นพี่กับรุ่นน้องภายในหอพักเนี่ยได้มาทำความรู้จักสานสัมพันธ์เพิ่มความสนิทกันยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งกิจกรรมต่างๆจะเกิดขึ้นได้นั้นก็ต้อง
ใครคะ
จากอาจารย์ประจำหอเรานั่นเองครับ ก็จะเป็นพี่พงษ์นั่นเองแล้วก็อีกสองคนเลยที่ขาดไม่ได้
อ่า ก็คือประธานหอและก็รองประธานหอ
ประธานหอและรองประธานหอ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเรา ก็จะเป็นพี่ชัตเตอร์แล้วก็พี่เบิร์ดดี้นั่นเอง ซึ่งสองคนนี้จะบอกว่าเขาเป็นบุคคลที่แบบเออชื่อเสียงเลื่องลือมาก
ในด้านของการทำงานเพื่อหอนะคะ
ใช่ ทุกคนอยากรู้จักพี่เขาหรือยังคะ
อยากรู้จักแล้ว
งั้นเราไปหาพี่เขากันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
อุ๊ย อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่าลืมที่จะป้องกันตัวเองทุกครั้งโดยการสวมเฟสชิลด์แล้วก็อย่าลืม
กดเจลล้างมือแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ ซึ่งหอพักของเรานะครับก็จะมีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับสมาชิกภายในหอ
อ่า
อ่ะนี่นะคะ นี่คือหน้าตาของเจลล้างมือของเรานั่นเอง
ถูกต้อง
แบงล้างมือด้วยนะคะ
กดโดยใช้เท้าเลยนะคะ ไม่ต้องใช้มือกด
เราก็ทำตามมาตรการเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถเข้าหอพักได้อย่างปลอดภัย
ถูกต้อง
งั้นเราไปเข้าหอพักกันเลยครับ เย้ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับประธานหอและรองประธานหอ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเราแล้ว
ค่ะ แล้วก็อยากให้พี่ๆประธานหอกับพี่ๆรองประธานหอนะคะ แนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ครับก็สวัสดีครับชื่อพี่ชัตเตอร์นะครับเรียนวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นนะครับชั้นปีที่สามนะครับเป็นประธานหอพักนักศึกษาชายที่สิบหกนะครับ
อ่าสวัสดีครับชื่อพี่เบอร์ดี้นะครับอยู่คณะเศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่สามเป็นรองประธานหอพักที่สิบหกครับ
ครับ แล้วก็มีคำถามนะครับอยากจะถามประธานและรองประธานหอนะคะว่ากิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาของหอนั้นมีอะไรบ้าง
ในส่วนของกิจกรรมนะครับก็จะมีมากมายหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตักบาตรหอบายศรีสู่ขวัญกิจกรรมหอบัดดี้กิจกรรมปีใหม่กิจกรรมสานสัมพันธ์ระหว่างหอพักแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือกีฬากีฬาหอในครับก็คือจะรวมทั้ง ยี่สิบหก หอมาแข่งกีฬาด้วยกันเป็นกิจกรรมที่แบบสนุกมากๆเลยในปีการศึกษานี้แต่ก็ ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับทำให้หลายกิจกรรมอาจจะถูกงดหรือแบบปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบอื่นนะครับผม
ครับต่อไปนะครับเราก็อยากจะถามพี่ประธานหอของเรานั่นเองว่าหอพักชายที่สิบหกของเรานั้นเป็นที่ตั้งของหน่วยบริการหอพักชายที่หกแล้วบริการหอพักไหนบ้างแล้วก็ อ่าทำงานยังไงบ้างครับ
อ่า
ในส่วนของหอสิบหกเรานะครับจะมีหน่วยบริการหอพักที่หกนะครับซึ่งจะดูแลหอพักต่างๆในโซนเหล่านี้นะครับก็ได้แก่หอสิบหกของเราเองนะครับหอสิบห้าหอสิบเอ็ดหอสิบสองและก็หอที่ยี่สิบเจ็ดนะครับซึ่งเวลาเรามีธุระต่างๆนะครับที่ต้องการที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือเราก็สามารถที่จะมาทำการติดต่อที่หน่วยบริการหอพักที่หกตรงนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับกุญแจนะครับคืนกุญแจห้องพักหรือติดต่อรับพัสดุต่างๆหรืออาจจะติดต่อส่งไปสมัครหอซัมเมอร์สมัครหอปกติประมาณนี้ครับซึ่งจะมีพี่ออสนะครับเป็นเจ้าพนักงานธุรการตรงนี้นะครับ
งั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงงั้นเราขึ้นไปดูห้องพักกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
ได้เลยครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าห้องสองคนแล้ว
ใช่
ซึ่งห้องที่เรานะครับจะพามารีวิวนั้นก็จะเป็นห้องที่แบบ Exclusive สุดๆเลย
ใช่แต่ก่อนอื่นเราต้องขออนุญาตเจ้าของห้องในการรีวิวก่อนนะคะ มีใครอยู่ไหมเอ่ย โอ้
ครับเชิญเข้ามาเลย
เข้าไปนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
อ่า
อ่ะก่อนอื่นเลยเราต้องมา
ให้เจ้าของห้องแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมฟังก่อนนะคะ
ได้ครับ
อ่าเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับก็ชื่อต้านะครับอยู่ เค เค เอส ปีสองครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อ Dream นะครับ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ปีสองครับ
ปีสองเหมือนกันค่ะอ้าววันนี้จะขอความร่วมมือกับพี่ๆทั้งสองคนในการอ่ารีวิวห้องให้น้องๆได้ดูได้ไหมคะว่ามีลักษณะเป็นยังไงสิ่งของในห้องเป็นอะไรบ้าง
ได้ครับ
อ่าขอมอบให้
อ่ะพี่ดีมเลยครับ
ก็เลยนะครับสำหรับน้องๆที่จะเข้ามาอยู่ในหอพักที่
กับทั้งสองคนเลยค่ะ
สิบหก ของเรานะครับ สิ่งที่น้องๆจะได้อยู่ภายในห้องนะครับก็คือเตียงนะครับจำนวน สอง เตียงนะครับ แล้วก็ โต๊ะนะครับสำหรับเขียนหนังสือหรือว่าเราอ่านหนังสือนะครับพร้อมหลอดโคมไฟนะครับแล้วก็เก้าอี้นะครับ
อ่า
ตู้เสื้อผ้านะครับอย่างละอย่างละหนึ่งชุดนั่นเองนะครับต่อ
อ่าแต่ว่าขอดูภายในตู้ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
อ่าโอเคค่ะนี่นะคะภายในตู้ก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ นี่นะครับภายในตู้ของเราก็จะมีกระจกนะครับแล้วก็นี่ชั้นวางนี้น้องสามารถปรับระดับได้นะครับว่าน้องจะจัดวางของภายในตู้ยังไงสามารถจัดแจงได้เลยครับผม
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับต่อไปนะครับเราก็จะพาทุกคนมาดูระเบียงของหอพักชายที่สิบหกของเรานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับก็คือระเบียงหอพักชายที่สิบหกของเรานะครับ บริเวณก็กว้างใช้ได้เลยครับส่วนในบริการเขาจะมีราวตากผ้าให้เรานั่นเองครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นระเบียงหอพักด้านข้างห้องข้างๆเวลาเราแบบเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ไปที่ด้านในกันต่อเลยครับ
ครับสำหรับโต๊ะโต๊ะทำงานของเรานะครับเราสามารถจัดตกแต่งได้ตามใจชอบของเราเลยครับเช่นวางตัวการ์ตูนต่างๆใดๆนะครับแล้วก็วางกระจกครับ
โต๊ะพี่ต้าคือสวยงามเป็นระเบียบสมกับที่เป็น เค เค บี เอส มากเลยนะคะ
ใช่ครับถ้าเราทำจัดสวยเราก็จะอยากนั่งเนาะใช่ไหมใช่
ใช่ เพิ่ม feel ในการอ่านหนังสือมากขึ้น
ใช่ครับ
อ่านะครับแล้วก็สำหรับคำถามน้องๆนะครับที่ถามมาว่าบางคนอาจจะพี่ครับมันสามารถทำอาหารได้หรือเปล่าอ่า คำตอบของเราก็คือแบบว่าน้องๆเนี่ยสามารถเตรียมหม้อหุงข้าวมาสำหรับหุงข้าวหรือว่าเอ่อจะต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ว่าน้องๆไม่สามารถจะทำอาหารที่แบบมันส่งกลิ่นรบกวนผู้อื่นในหอพักได้นะครับอันนี้ก็
อ่า อืม
ต้องละเอาไว้เนาะพี่นะพี่แบงค์เนาะ
ใช่ง่ายก็คือว่าทำได้ทุกอย่างยกเว้นอันที่มันรบกวนกับคนที่พักภายในหอพักด้วยเนาะอืมอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันนิดนึง
ใช่
ส่วนน้องๆนะครับที่จะเตรียมตัวเข้าหอนั้นสิ่งที่ต้องเตรียมมานะครับพวกเครื่องนอนต่าง
อ่า ใช
ใช่
เครื่องนอน
ครับ
ๆพัดลมของใช้ส่วนตัวต่างๆนะครับก็ต้อง
ของใช้ส่วนตัว
ใช
เตรียมมาเอง
่
แล้วก็หอพักของเรานะครับก็ อากาศค่อนข้างดีนะครับไม่ร้อนนะครับใช่ไหมครับพี่แบงค์
ไม่ร้อนอากาศดีมาก
ใช่
เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
มีต้นไม้ที่เยอะมากๆเลยครับ
ใช
ไม่จริงๆ
จริงบรรยากาศ
่
มันจริงๆมันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นครับ
ร่มรื่นมาก ใช่ไม่ร้อนขนาดนั้นมันก็เย็นอยู่
<laughs> เย็นอยู่เท่ากับ
เย็นแหละเออ
โอเค งั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้าและก็พี่ดรีมมากๆเลยนะครับที่ให้พวกเรา
อืมครับ
ครับ
นะคะมาทัวร์หอกันในวันนี้
ต่อไปนะคะก็จะพาไปดูห้องที่มีขนาดสามคนอยู่นะคะไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลย
ขอขอบคุณพี่ต้ากับพี่ดีมากค่ะ
ครับ บ๊ายบา
คร
ครับขอบั
ค่
บ
คุณค
ะ
ย
รับเจอกันครับ
ขอบคุณนะคะ ไปห้องสามคนกันเลย แล้วก็อยู่ในห้องพักทั้งหมดสามคนแล้ว
ใช่
อ่าสิ่งอำนวยความสะดวกของห้องพักสามคนนะคะก็จะมีเตียงทั้งหมดสามเตียงเพิ่มขึ้นมาจากสองคนแล้วก็โต๊ะที่นั่งสามโต๊ะนะครับแล้วก็ตู้ทั้งหมดสามตู้อ่าขนาดของห้องนะครับก็จะใหญ่ขึ้นกว่าปกติ
ใช่ อ่า ใช่เพราะว่าเรามีจำนวนคนที่มากขึ้นนั่นเองเพราะปกติส่วนมากแล้วเนี่ยหอพักเราจะเป็นแบบสองคนเนาะ
ใช่
เออไปดูระเบียงได้ไหมคะว่าแบบกว้างขนาดไหน
ได้ครับเรามาดูระเบียงกันเลยครับ นี่คือระเบียงนะครับ ก็จะมีราวตากผ้าให้เหมือนกันครับ ขนาดของระเบียงก็จะใหญ่กว่าห้องสองคนนิดนึงอ่า
อ่า สรุปโดยรวมนะคะห้องขนาดสามคนเนี่ยทุกอย่างก็จะมีสิ่งของเพิ่มขึ้นคืออย่างละหนึ่งหมดโต๊ะก็จะเป็นสามโต๊ะเก้าอี้ก็เป็นสามตัวเตียงก็เป็นสามตัวทุกอย่างก็คือเพิ่มขึ้นตามจำนวนคนที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราจะไปไหนครับพี่วิน
ต่อไปนะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับไปรีวิวห้องทีวีนั่นเองครับ
ใช่ซึ่งเป็นไฮไลท์ของหอเราเป็นอย่างมากนะคะถือว่าเป็นจุดรวมพลของคนในหอเราเลย
เวลาทำกิจกรรมหรือมีกิจกรรมร่วมกันเราก็จะไปรวมตัวกันที่ห้องทีวีนั่นเอง
ใช่ ใช่ถึงแม้เราไม่มีกิจกรรมนะคะเราก็สามารถไปนั่งเล่นอ่านหนังสือชิลๆได้ตามสบายเลยค่ะ
ครับต่อไปนะครับเราก็จะมาดูสิ่งบริการของหอพักของเรานะครับ
ใช
ก็จะเป็นตู้กดน้ำของเรานั่นเอง
่ ถูกต้อง
ซึ่งตู้กดน้ำนะครับก็จะมีอยู่ทุกชั้นเลย
อย่างละหนึ่งตัว
ใช่
ใช่
แล้วน้ำนะครับก็จะเป็นน้ำสะอาดเป็นน้ำกรองอย่างดี
ใช
พี่แบงค์สามารถรีวิวแล้วก็ดื่มได้เลย
่ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ
มีทั้ง น้ำเย็นแล้วก็น้ำอุณหภูมิปกตินะคะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะกินน้ำอุณหภูมิไหน
ใช่ แต่ก็ต้องพกแก้วมาเองนะคะด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันนี้เนาะเราไม่ควรใช้แก้วร่วมกับคนอื่น
ใช่
ต่อ
ต่อไปนะครับเราก็จะพามาดูห้องน้ำกันเลยว่าห้องน้ำของเรานะครับเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงน่ากลัวหรือไม่เราตามกันมาเลยค่ะ ตามมาตามมา นี่นะครับก็จะเป็นบริเวณภายในห้องน้ำของหอพักชายที่สิบหกของเรานะคะ
ใช
เราก็จะมีทั้งห้องอาบน้ำนะครับทั้งหมดหกห้องแล้วก็ห้องส้วมหรือห้องสุขานะครับทั้งหมดสิบห้องนั่นเองค่ะ
่ ถูกต้องค่ะ
ก็จะมีทั้งห้องที่เป็นชักโครกแล้วก็ห้องที่เป็นแบบคอหานั่นเองแล้วแต่เราจะสะดวก
ใช่
นี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะห้องอาบน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ใหญ่เลย
จริงเท่านั้นไม่พอนะคะเราจะมีโซนของอ่างล้างจานแล้วก็อ่างซักผ้าด้วยนะคะซึ่งแยกออกมาจากโซนอ่างล้างหน้าต่างหากเลยอ่างล้างจานแล้วก็เอาไว้ล้างจานโดยเฉพาะนะคะอย่าเอามาปนกับอ่างซักผ้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผ้าเราจะมีกลิ่นค่ะ
ใช่ครับต่อไปนะครับเราก็จะมีอ่างล้างหน้านะคะก็จะมีทั้งสามก๊อกน้ำแล้วก็จะมีกระจกบานใหญ่ให้เราด้วย
ต้อง ใช่เอาไว้ส่องความพร้อมของตัวเองว่าแบบ
ใช่แล้วก็นี่ครับจะเป็นโถปัสสาวะของเราด้วย
ใช่
ทุกวันนะครับก็จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดให้เราทุกวันเลย
ใช่ไม่ต้องห่วงเรื่องความสกปรกเลยว่าแบบทำความสะอาดกี่ครั้งต่ออาทิตย์ก็คือทำทุกวันเลย
ใช่แล้วค่ะซึ่งช่วงเวลาที่จะทำก็จะเป็นช่วงประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงใช่ถ้าเราอ่ยากจะหลีกเลี่ยงการทำความสะอาดหรือการทำงานของแม่บ้านนั้น
ใช ก็
เราก็หลีกเลี่ยงการใช้ห้องน้ำในช่วงเวลาเก้าโมงถึงสิบโมงได้
ใช่ ใช้ใช้บริการโชว์หน่อย
โอเคค่ะ <laughs> ไม่ได้พี่แบงค์ไม่ได้
โอเคไม่ได้หรอโอเคป่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงห้องทีวีของหอพักชายที่สิบหกของเรานั่นเองบอร์ดคณะกรรมการหอพักชายที่สิบหก
โดยมีหัวหน้าหน่วยบริการหอพักที่หกนั่นก็คืออาจารย์นอนั่นเองครับแล้วก็พี่พงษ์ที่ปรึกษาของหอเราแล้วก็คนสุดท้ายคือพี่ออนนะครับเจ้าหน้าที่ธุรการหน่วยบริการหอพักที่หกนั่นเองครับ
ครับสำหรับบริเวณด้านในนะครับของห้องทีวีของเรานะครับ ก็จะมีพื้นที่ที่กว้างขวางแล้วก็เย็นส่บายมากๆเลยนะครับ
ใช แถมยังมีโต๊ะเอาไว้ให้อ่านหนังสืออีกด้วยเอาไว้ทำงานต่างๆ
แล้วก็มีทีวีขนาดใหญ่นะครับ
ใช่ เอาไว้ดูคลายเครียดจากการเรียนอะไรก็มาผ่อนคลายกับห้องทีวีได้
ซึ่งกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่เราร่วมกันทำใต้หอก็จะเป็นการประชุมหอประจำเดือน
ถูกต้องการปฐมนิเทศน้องใหม่การเตรียมงานกิจกรรมใดๆเราก็ใช้ห้องนี้แหละครับเป็นจุดศูนย์รวมของคนในหอเรา
ซึ่ง signature ของหอเรานะครับก็จะเป็นบอร์ดเกมนั่นเองครับ
ใช่มีตัวอย่างบอร์ดเกมไหมคะเดี๋ยวไปเอามารอบแป๊บหนึ่ง
ได้ครับ นี่จะเป็นเกมอะไรบ้างครับพี่แวร์
อันนี้ก็จะเป็นเกมล่าสมบัติกับเกมตามหาพญานาคนะคะ มีตัวอ่านว่าอะไรอ่ะคริปติกเออคริปติกใช่เออตัวอย่างบอร์ดเกมที่เราเล่นนะคะที่จริงมันมีแบบประมาณกี่อย่างอะพี่วินล้านอย่างถึงไหม
ใช่คลิปติก ชะไม่ถึงหรอกก็จะมีประมาณสิบกว่าอย่างนั่นเองครับ
เออไม่ถึงเนาะเวอร์เกิน โอ เค
ถ้าน้องๆนะครับอยากรู้ว่าบอร์ดเกมเรามีกี่เกมนะครับต้องเข้ามาอยู่ด้วยกัน
ใช่ถึงจะรู้ว่ามันกี่เกม
ครับต่อไปนะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับ มาดูบริเวณรอบๆหอพักที่ สิบหก ของเรา โดยฝั่งนี้เลยครับ จะเป็นหน่วยบริการหอพักที่ หก นะครับ
ใช่แล้วนะคะสำหรับหน่วยบริการหอพักที่หกของเราเนี่ยก็จะมีหน้าที่ตั้งแต่รับกุญแจเข้าหอพักคืนกุญแจเข้าหอรับพัสดุแต่ว่ารับเฉพาะของไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะคะถ้าเราทำกุญแจหายเนาะเราก็มาสามารถมาติดต่อรับกุญแจสำรองได้ที่หน่วยบริการหอพักที่หกได้เช่นกันค่ะ
โซนทิ้งขยะของหอเรานั่นเอง
แล้วก็ข้างหลังเรานะคะก็จะเป็นบรรยากาศด้านหลังของหอพักเราซึ่งมีต้นไม้เยอะมากไม่ต้องกลัวว่าแบบอากาศจะร้อนหรืออะไรเพราะว่ามันมีความร่มรื่นภายในตัวอยู่แล้ว
ใช่ครับ ก็จะมีม้าหินอ่อนไว้ให้เรานั่ง
อ่านั่งเล่นนั่งคุยกับเพื่อนๆได้เฮฮาเลย
ใช่แล้ว
แต่ว่าไม่แนะนำให้มานั่งตอนกลางคืนนะคะเพราะว่ายุงเยอะมากอ่าอ่าพี่วินบอกน้องๆหน่อยได้ไหมคะว่าอ่าที่ตั้งของหอเราเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเผื่อคนแบบเขามาไม่ถูกอะไรอย่างนี้
อ๋อที่ตั้งของหอพักเรานะครับ ก็จะอยู่ติดกับถนนเส้นหลักของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเลย ก็จะอยู่ตรงข้ามกับสนามกีฬา ห้าสิบ ปี
คนที่ไม่รู้เส้นทางหรือว่าไม่เคยมามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะหรือว่ามาเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ให้ search ใน Google Map ว่าหอพักนักศึกษาชายที่สิบหกมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะทาง Google Map เนี่ยก็จะนำทางเรามาจนถึงหน้าหอพักเลยทีเดียวเพราะว่าพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เคยมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็นำทางโดย Google Map นั่นเอง
ครับสำหรับค่าธรรมเนียมหอพักชายที่ สิบหก ของเรานะครับ ก็จะแบ่งเป็นเทอมครับ เทอมละ สามพันสามร้อย บาท เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ทางมหาวิทยาลัยนะครับ ได้ลดค่าหอพักลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันหกร้อยสี่สิบ บาทครับ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเนี่ยได้เปิดบริการหอพักสำหรับภาคการศึกษาพิเศษหรือว่าหอซัมเมอร์นะคะโดยคิดราคาที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทแต่ด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะทำให้ลดราคาหอพัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงเหลือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทค่ะนอกจากนี้เราสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจทีมหอในมขและเพจ
กองบริการหอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองครับ
สวัสดีครับครับผมพี่ก็พี่ดรีมนะครับมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ปีสองเอกภาษาจีนนะครับ เอ่อก็สำหรับน้องๆที่กำลังตัดสินใจว่าจะอยู่หอในดีหรือเปล่านะครับพี่ก็จะมาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับหอนี้นะครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับพี่รู้พี่อ่ะเป็นคนที่แบบว่ามาเรียนไกลบ้านมากเพราะว่าพี่มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะครับแล้วก็มาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าพอเรายิ่งมาไกลบ้านหรือว่าเรามาจากต่างวัฒนธรรมเนี่ยมันจะเจออะไรที่แบบท้าทายแล้วก็อะไรที่เป็นแปลกใหม่มากๆและยิ่งสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ การที่แบบเราจะได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆต่างคณะเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับแต่ถ้าหากว่าน้องๆเนี่ยลองตัดสินใจมาอยู่หอในนะครับน้องๆก็จะอาจได้เจอกับเพื่อนต่างคณะนะครับ มากมายเลยต่างสาขาแล้วเวลาที่เราได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออเราอยู่กันเป็นครอบครัวมากขึ้นนะครับเพราะว่าด้วยตัวพี่เองเนี่ยตอนมาพี่ก็มาคนเดียวแล้วก็ การที่จะมาสร้างเพื่อนใหม่อะไรที่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับบางคนนะครับ ซึ่งถ้าเราได้กล้าพูดแล้วก็ได้กล้าคุยกันเนี่ยนอกจากเราจะมีเพื่อนแบบเพื่อนคุยเพื่อนปรึกษาชีวิตแล้วนะครับเพื่อนทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับเรายังจะได้รู้สึกไม่เหงาเนาะบางคนแบบมาอยู่หอในอะไรอย่างเงี้ยหรือมาเรียนมหาวิทยาลัยที่ไกลบ้านเราหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบ เออเรามีเพื่อนมากขึ้นเราไม่ได้โดดเดี่ยวนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งสังคมหอในของหอสิบหกของเราเนี่ยเขาอยู่กันเป็นครอบครัวมากๆเลยครับก็อยากจะให้น้องๆลองตัดสินใจเข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราดูนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ พวกเราในนามของตัวแทนหอพักชายที่ สิบหก นะครับ อยากจะขอฝากถึงน้องๆที่จะเข้ามาศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยขอนแก่นและเลือกพักอยู่ภายในหอพักส่วนกลางนั่นก็คือหอในนะครับ
ครับเรานะครับก็อยากจะขอฝากหอพักนักศึกษาชายที่ สิบหก นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับไว้เป็นตัวเลือกในใจของน้องๆนะครับเพราะว่าหอพักของเรานะครับอยู่กันแบบครอบครัวนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ดีๆต่อกันนะครับระหว่างพี่กับน้องนะครับเวลาน้องๆนะครับมีปัญหาอะไรก็สามารถมาปรึกษาพวกพี่ๆได้นะครับพวกพี่ๆก็พร้อมที่จะช่วยน้องๆแก้ไขปัญหาแล้วก็รับฟังปัญหาน้องๆครับขอฝากหอ สิบหก ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องๆที่จะเข้ามาอยู่ในปีการศึกษาต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
เย้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวหอพักชายที่ สิบหก ของเรา หวังว่าคุณผู้ชมคลิปนี้นะคะ จะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกหอพัก
ครับก็ขอฝากหอพักชายที่สิบหกของเรานะครับไว้เป็นตัวเลือกแรกๆไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันนะ <laughs>